เขาท่าบ่ล่ะป้าปลูกบักแตงโมนี่แหม
เออก็เรื่อยๆล่ะคันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ซื่อ
ใครก็อยู่ซื่อดีกว่านอนเว้นเนาะไอ้ใช้เวลาโดนบ่จั่งสิได้มีหน่วยได้ขายนี่
หกสิบห้ามื้อถึงหกสิบเจ็ด
บัดนี้ใส่ปุ๋ยหลายปานใดบ่
ก็ธรรมดาเฮานี่ละ
ใส่บ่ เวลาเจ้าปลูกนี่เจ้าใส่น้ำหม้องใดรดป่ารดน้ำบ่
ใช่เดียว
ใส่ทีเดียวน่ะจักมื้อใส่ปุ๋ยราคาดีบ่
ถ้าโลละแปดบาทแน่เจ็ดบาทแน่
แปดบาทเจ็ดบาท
เออหกบาทกันแล้วแต่หน่วยหน่วยใหญ่เออหน่วยใหญ่กันแปด
หน่วย แล้วแต่หน่วย หน่วยหนึ่งจักกิโล
หน่วยหนึ่งตกอยู่สามโลกว่าตัวตัวนี้พันธุ์ของเมย่ามันหน่วยละสามโลสองโล
อันนี้สามโล
อืมแต่ต้นนั้นมันก็สิ
อืม
ประมาณสี่โลก็มีมั้ง
บัดนี้จั่งไรหนึ่งนี่ได้ประมาณจักกิโลลุง
ว่าไปถึงเรื่องมันเป็นบางงานบางงานก็ดกบางงานก็บ่ดก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งการปลูกบักแตงโมครับผมสวนบักแตงโมที่ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับเป็นการปลูกแบบผ่าแล้งครับผ่าแล้งผ่าแล้งจั่งใดครับพี่น้องจั่งว่าผ่าแล้งการปลูกแบบผ่าแล้งก็คือการให้น้ำแค่เทื่อเดียวครับเขาให้น้ำกันตอนใดพี่น้องอยากรู้บ่ครับถ้าอยากรู้ไปผมสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็มาฮอดสวนบักแตงโมแล้วครับมาฮอดผมก็เว้าจาปราศรัยกับเจ้าของสวนเพิ่นล่ะครับบัดนี้เพิ่นก็นี่ครับมีน้ำใจครับให้ผมได้ชิมบักแตงโมเพิ่นก่อนครับเพิ่นก็ให้เลือกเอาได้ครับว่าสิให้
อีลงมันจึงเงียบ
ผ่าเอาตัวใดมักตัวใดก็ให้ผ่าเอาเลยครับผมก็เกรงใจเพิ่นเนาะก็ขอหน่วยน้อยน้อยนี่แหละครับอืมครับก็บ่ทันอันนี้ปานใดดอกครับผมเลือกหน่วยน้อยครับโอ้นี่ครับก็บ่ค่อยได้กินโดนปานใดล่ะครับบักแตงโมครับแต่ว่าหวานของเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ
เงียบไม่ค่ะ อีกหลายถุงอยู่ดอก
โอ้ได้ชิมแล้วก็หวานของเพิ่นได้ชิมแล้วก็
เก็บความงานไง
นั่นครับเบิ่งครับทางข้างนี่ก็เป็นสวนของเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งล่ะครับคุยกับป้าคราวหนึ่งแล้วป้าเพิ่นก็สิพาไปเบิ่งอะได้ครับไปพี่น้องครับไปเบิ่งกันครับว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วก็ยังเสียดายอยู่ครับเดี๋ยวขอจักหน่อยก่อนครับให้มันเบิดก่อนอืมพี่น้องครับบัดนี้ผมก็กินเบิดหน่วยนั่นล่ะเดะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องออกไปเบิ่งสวนเดี๋ยวนี้นะครับไปกันครับพี่น้องครับโอ้อันนี้เก็บแล้ว
เก็บแล้วขายเลยยังมีป้ายมัน
อืม
อืม
นี่ครับพี่น้องบักแตงโมมื้อนี้ป้าเพิ่นพามาเบิ่งบักแตงโมเด้ครับอยู่สวนเลยอืม
มันลงบ่
เขาท่าบ่ล่ะป้าปลูกบักแตงโมนี่แหม
ฮะ
บักแตงโมนี่ปลูกนี่เขาท่าบ่
เออก็เรื่อยๆล่ะคันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ซื่อ
ใครก็อยู่ซื่อ
อืม
ดีกว่านอนเว้นเนาะ
แต่ว่าลงทุนหลาย
ครับ
มันไม่ลงทุนหน่อยเลยบักเต้
แต่ก็มานอนเว้นอยู่หน้าก็ได้เนาะ
นอนเออนอนสอนเลย
นอนเฝ้าไปก็ได้ตังค์มานี
นี่ละต้นนี้มันบ่ทันสุก
่ บ่ทันสุก
ถ้าแป้งเหลืองเยอะจะงาม
ครับ อืม อันนี้พันธุ์หยังป้า
นี่บ่
แม่น
แม่ยาตาปิโด
ตาตอร์ปิโด อืม
เนี่ย
มัน ป้า มันปลูกนี่มัน ไอ้ ใช้เวลาโดนบ่จั่งสิได้มีหน่วยได้ขายนี่
หกสิบห้าหมื่นถึงหกสิบเจ็ด
หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด
เนี่ย
อืม อันนี้ว่าพันธุ์เหลืองนี่พันธุ์หยังนี่ป้า
แตงโมดีค่ะ
แตงโมพันธุ์หยัง
โอ้ยคือใหญ่ๆขวดมีคนจะมีมา
<laughs> เออ
บ่ได้
ผมก็ผ่านมาผมก็ว่าขี่รถผ่านมามื้อนั้น
มันพนันเสียกันหลายเจอคนละคนแจ้งไทยเนาะ
ผมก็ บักแคนตาลูปบ่
เออนั่นละ
แน่มากเห็นเหลืองๆอยู่แต่ว่าคนบ่อยู่เนาะ
โอ้ยยะโส มาสั่งก็ว่าลงคนนั้นว่าผมเสียเงินแล้วผมว่าคันจะลุกคน
อืม เออ ผมก็ว่าแคนตาลูปแหล้ว
พวกผู้หญิงว่าบอกแตงโม
เออ
แตงโมแต่ว่าพันธุ์หยังมันมามาบ่ฮู้นำเพิ่นดอกภาษาของเพิ่น
ครับ สิสุกแล้วบ่นี่
ครบวันที่ยี่สิบพุ่น
มันที่ยี่สิบแม่นบ่
นี่ละครบพร้อมกันนี่
ถ้าสุกมันเนื้อมันสีหยัง
สีแดง
สีแดง เปลือกเหลือง
เปลือกเหลืองสีแดง
เนื้อแดง
เนื้อแดงกินคือ
อันนี้ เขียว
เจ้านี่เขียว
เนื้อแดง
แดง
ไอ้ถ้าบักอิหยังก็เนื้อเหลืองๆแหมมีบ่
มีคุณอยู่แถวสองแถวนี่
สองแถวพุ่นน่ะ
จ้ะ
โอ
สายน้ำผึ้ง
้ ใช้น้ำผึ้ง
เนี่ย
อื
สุกพร้อมกันแหละสายน้ำผึ้งหน่วยใหญ่
ม
เจ้าผึ้งกันหน่วยใหญ่
เวลาเจ้าปลูกนี่เจ้าใส่น้ำหม้องใดรดป่ารดน้ำบ่
ชวนเขา ใส่เดียว
ใส่ทีเดียวน่ะ
เนี่ยมันออกหน่วย
อ๋อ ที่แรกปลูกนี่คือบ่ บ่ต้องรดน้ำเลย
บ่ ปลูกไปใส่มันปลูกตั้งแหล่งไหม มันไม่ได้น้ำเยอะเลย
อ๋อ บ่ บ่ต้องรดน้ำ
บ่หน่วยไม่ได้ซ้ำนี่เขาก็ปล่อยใส่หลองมันไว้
หน่วยทำกับปั้นนี่ปล่อย ปล่อยน้ำใส่ห้องเลย
แม่น
โอ้
เร็วเลยถ้าเย็นนี่ละรอจะขายที่บ้าน
เอาแต่ขาย
โอ้ตัวนี้มันอยู่
อันนี้อิหยังนี่
ยุบยุบยุบ ยุบบ่โอ้บ่เสื้อมันหนีเดี๋ยวมันสีไปอยู่ดอก
อืม
เสื้อมัน บ่สมบูรณ์
โอ้
คนบ่เคยเห็นคนมาเมืองจ้องหลายนี่
ครับ
แต่คนจ้องอะไรนี่ว่าบ่เคยเห็นบ่เคยได้กินบ่วะ พี่กามาปลูกสองซอง
อืม
เขาแถมมา
ครับ
อันนี้ปีนี้เขาได้มาสั่งเขามาเป็น ในมันแพง
ในมันแพงว่าซั่นตั่ว
ทำนี่หกร้อย
อันนี้ อันในนี่ ในนี่เป็นภาษาอีสานโบราณนะกับภาษาลาวนี่แปลว่าเมล็ดนะครับ
เมล็ดพันธุ์
คนรุ่นใหม่เพิ่นสิบ่ฮู้เด้ออิหยังในเนาะเพิ่นสิว่าติ
ที่เขาบ่ฮู้ดอกว่าซื้อมันหยัง
ครับ มันเปลี่ยนเบิดแล้วเนาะ เบิ่ง อู้ พี่น้องเอ้ย บักแตงโมเพิ่นมีแต่หน่วยงามๆเลย
มาแต่ไสนี่
อืม นี่อยู่ ไอ้อุทุมพรนี่ ไอ้อยู่หยังเกาะ สีขอ พี่น้องครับ บักแตงโมที่นิยมปลูกอยู่บ้านเราในตอนนี้ก็สิมีอยู่ประมาณสามพันธุ์นะครับ ก็สิมี มี ซอนยา มีเมยา มี แล้วก็พันธุ์ทำอัพครับพี่น้องครับ อันนี้ อันนี้จัง
นี่นี่
ใส่เหลือง
ของคุณใส่เหลือง
สองคู่นี่ใส่เหลือง อืม
เก็บเดี๋ยวยันอยู่ติ ปลูกหม้องเก่านำแน่คันปลูก
เวลาปลูกป่าเฮ็ดจั่งใดแหน่นี่
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดก่อน
จะไถแหลกหรอง
ไถ
จะบ่ได้รดน้ำมันบ่ได้น้ำหยด
อืมไถไถแล้วก็ปั่นว่าซั่นเถาะ
ไถปานก็ยกคู่เสีย
แล้วก็โรยเม็ดเลย อืม
เสียบคุมไปนี่
ฮะเฮ็ดจั่งใด
ลมเสียบเป็นคุมไป
เสียบ เอาต้นบ่เสียบ
เม็ดมันนั่น
เม็ดมัน อืม
เสียบเสียบเสียบ ผมละจุดละสองในสองใน
อ๋อหลุมหลุมละสองใน
บ่ได้เฮ็ดง่ายเลยยังว่าเฮ็ดยาก
อืม
วันนี้ก็มาไถตบเขาอีกเพิ่มเพิ่มปุ๋ยไถตบเขาอีก
ครับ
บัดยามไหนเอาน้ำใส่เทื่อนึง
ครับ
แล้วก็หน่วยสม
คือพันนี้หยังบ่บ่ฮู้อ่านบ่ออกสีเหลือง
อืม
พันทองกินนาลี ครับ
สีเหลืองนี่ทองกินนารี
เออ
อืมทองกินนารี บัดนี้ใส่ปุ๋ยหลายปานใดบ่
ไปธรรมดาเฮานี่ละ
ใส่บ่ ใส่หยังปุ๋ยยูเรียนี่บ่รึจั่งใด
ปุ๋ยสูตรสิบห้าก็ได้สูตรสิบหกสิบหกก็ได้
อ๋อสูตรเสมอ
เออสูตรเสมอ
สูตรเสมอ จักมื้อใส่ปุ๋ย
แต่ แต่มันล่มเครือกับมันขั้นขั้นเครือกันเริ่มใส่เลย
อ๋อเริ่มคานเครือมันเริ่มออกมาแล้ว
เออ
เริ่มคานแล้วก็เลย
เพิ่มเพิ่มปุ๋ยเออ
จั่งใส่ปุ๋ย อืม
เพิ่มนี่แต่ก่อนเขาไถเขาตบเขา คางอันคางละเทือกับปลูก
ครับ
บัดย่ำเพิ่มปุ๋ยเขาก็หยอดสองขางก็ไถตบเขาอีก
อ
มันื
ม
เห็นว่ามันกว้าง
ครับ
เอาขางละ สองก็ได้เขาขางละอันก็ได้
อ๋อคือเราเราไถไถนี่เป็นคูให้เป็นคูไว้
เออ
อ่า
ปลูก
ไถมาไถกลับ รอบหนึ่ง
เออ
บัดนี้พอมันเริ่มสิออกเครือเราก็ไถอีกรอบหนึ่ง
เขาก็ห้วยปุ๋ยกับไถตบเขา
อืมให้มันมาหานี่
เห็นมันจังไง เออวันนี้สองกลางมันก็เป็นร่องกันซั่นเขาก็ปล่อยน้ำเข้ามาใส่
อืมอ๋อ ขี้งัวขี้ควายนี่ใส่บ่
บ่
บ่ใส่
อืม
ใส่แต่ปุ๋ยใส่หลายบ่ใส่จักเทื่อ
แต่ธรรมดาละเฮาห้วยไปเรื่อยๆ
โรยไปเรื่อยเนาะ
แต่ตอนตอนตอนปลูกบ่ต้องใส่หลายเด้อย่านมัน
ครับ
ถูกปุ๋ยยานต้นน้อยมันย่านมันตาย
อ๋อ
แต่มันย่ำมันเพิ่มนี่ใส่หลายแน่ ใส่สองข้างเลย
ใส่สองข้าง
เออแล้วก็ไถตบเขา
ครับ อืม
แล้วมันก็สิเป็นร่องจังซี่
ครับ อืม
ย่ำตะวันไว้สำกับปั่นทำหยังเขาก็เพิ่มน้ำมาสูบน้ำมาใส่
อ๋อหน่วยทางกระปั่นคอยสูบน้ำ
เออเออ
อืม บัดนี้ขายนี่เป็นจั่งใด ราคาดีบ่
แต่โลละแปดบาทแน่เจ็ดบาทแน่
แปดบาทเจ็ดบาท
เออหกบาทกันแล้วแต่หน่วยหน่วยใหญ่เออหน่วยใหญ่กันแปด
หน่วย แล้วแต่หน่วย หน่วยหนึ่งจักกิโล
หน่วยหนึ่งตกอยู่สามโลกว่าตัวตัวนี้พันธุ์ของเมย่ามัน หน่วยละสามโลสองโล
อันนี้สามโล
อืมแต่ต้นนั้นมันก็จิ
อืม
ประมาณสี่โลก็มีมั้ง
อืม
พูดมาใส่เหลืองได้ตัวอยู่
ครับ
ไอ้
บักใส่เหลือง
เออตัว
ครับ
ตัวนี้ แดงแดงกันข้างในได้นี่ ต้องคน เหลืองข้างใน
ครับ
เขาเป็นสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งครับ
เออ
บัดนี้จั่งไรหนึ่งนี่ได้ประมาณจักกิโลลุง
อยู่ว่าไปถึงเรื่องมันเป็นบางงานบางงานก็ดกบางงานก็บ่ดก
อืม
เหลือแต่เขาเห็น ยาวมามึงทั้งหัว ปลูก เสียงด้วงไปเรื่อยๆนี่
โอ้บ่เสี่ยงแล้วหน่วยใหญ่ปานนี้เนาะ
ถ้ามัน ได้
ถ้าเฮ็ดเป็นแล้วมันก็ง่ายเนาะ
บ่เสีย เออนี่มันก็สิวันที่ยี่สิบหรือสิบแปดก็เจ็บได้แล้วนี่
อืมครับ
มันก็เคยอยู่มันก็เห็นหน่วยแต่ก่อนเนี่ยมันเห็นหน่วยดอก
ครับ
แต่มายามเช้ามันก็บ่เห็นหน่วยเลย
ใบมันสิถึงน้ำหมอกมันก็ดีกันนี่เนาะ อืม พูดนะพูดนะพูดนะ
นี่หน่วยหน่วยนี่มันสิได้พอสี่โลหรือห้าโลบ่เจ้าว่ามึง
ไผ
นี่ นี่กูหมู่บ่
โอ้ใหญ่อีหลีเว้ย ตังหมูเลย
แต่ว่ามัน เป็นในบ่อนใส่ปุ๋ยบ่อนหยังเฮือนเนาะ
ถือขี้ดินมันทั้งล่างมันมีปุ๋ยธรรมศาสตร์เพิ่นมั่งนี่
เออ แต่มันใส่
โอ้
ขี้หมูขี้ไก่แห่งดีเลยนี่
ครับแต่ว่าถ้าถ้าต้องใส่ไว้ก่อนเนาะ
เออ
บ่ซั่นเพิ่นสิเพิ่นสิถือกันนี่
เขาแหวกออกเขาก็ห้อยปุ๋ยห้อยขี้ไก่แล้วก็ไถตบเขาก็เคลียร์ก็ปลูก
ครับ อืม อันนั้นก็ใช้น้ำผึ้งกันใหญ่เนาะหน่วยใช้น้ำผึ้งเนาะ
เออตัวนั้นไถ
ห้าโล บ่ต่ำหรอกเนาะ
ต้นหาสี่โลขึ้นละหาโลละ
สี่โลขึ้นครับ
นี่ก็กินแล้วหาแล้วเนาะ
แต่พันเหลืองนี่สิบ่ค่อยใหญ่แต่กิโลก็สิแพงกว่าว่ะ
อืม
เขาจะปลูกแค่รอท
นั่น
บ่ปลูกแตงโม
บอก
เพิ่นก็มาเพิ่นว่าแต่แครอทเพิ่นน่ะ ผู้ใดก็แต่ว่าเด้อผู้ใดเห็นเหลืองๆมาเนาะ
เขาพนันกันว่ามันแค่ร้อนแตงโมเขาว่ามันคนว่าแตงโมคนว่าแค่ร้อนเล่นเล่นกัน
ครับ
เล่นกันไปมา
โอ้ยว่า จะขายจังไดล่ะ
อืม
ขายคือบักแตงเขานั่นแหละโลละแปดบาท
บอก ใจใจใจมันเหลืองบ่
ใจแดงตัวนี้
บ่โอ้
มักนั่นจังเหลืองนั่น
โอ้
อืม
โหคนละพัน
คนละพันคนละพัน
ที่ยี่สิบที่ครบขวบมัน
อืม
ทั้งคุณก็หน่วยไงเลยคุณ
ครับ ของของลุงบ่นั่น
ของลุงบุญของพี่ไส้
ของพี่ชาย
ของพี่ไส้เมีย
อืม
ยังวันที่ยี่สิบคือกันนี่
วันที่ยี่สิบ ลุง
นี่ตัวนี้
ให้ผมถามเนี่ย ไร่หนึ่งนี่ได้หลายปานใด
นั่นไอ้นั่นนั่นขายนั่นได้แปดพันนี่นะนั่นที่แหลมแหลมนั่น
ให้ตะกร้าน้อยนี่นะ
เออ
นี่ก็ท่านเบิดอยู่
นี่แปดพัน
ได้แปดพัน
ก็ขายไปท่านเบิด
อืมบ่พอไรซ้ำบ่พองานซ้ำ
ได้ของงานบ่นั่น
บ่พอดอก
อยู่คนละ
แต่ว่าขายนี่มัน
ทั้งเบิดหลายไรนี่ทั้ง
เพิ่นย้ายนั่นเพิ่นนับมึงเพิ่นจดไว้
อืม
แปดพัน
ยังบ่ทันเบิดเด้อนั่นเก็บบ่ทันเบิด
ยังในป้ายมันอยู่
บ่เบิดเลยเนาะขายดีโอ้
ยังได้ขายดีอีกอยู่เนาะ
งานสิน้อยเสมอกันนี่เนาะมันเป็น
เป็นยังไงน้อย
มันข้ามใบเนี่ยมันบวกเนี่ยมัน
มักแต่หม่องมันบ่ต้องไอ้ หดอันนี้แหละครับ
ๆน้ำยศบ่
แม่นบ่ต้องหดน้ำนี่ล่ะ บาทเดียวเลย
เพิ่มใส่เทื่อเดียว
ครับ
เหยียบเสื้อข้างบน มีน้ำ เขาเอามาเสริมนี่เสริมนะ
ครับ
ก็ซึม มันซึมเขาเองมันแต่ก็คอยกันมาแล้วมันก็ซึมเขา
อืม
มันก็ไปถือปุ๋ย
งาน
พี่น้องครับหลังจากที่ลุงกับป้าเพิ่นได้พาผมมาย่างเบิ่งสวนนะครับ บัดนี้เพิ่นก็ไปเซาร่มแล้วครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็แดดค่อนข้างที่สิแรงแหน่จักหน่อยหนึ่งครับผม บัดนี้ผมก็ขออนุญาตเพิ่นมาเบิ่งสวนนะครับ นี่บักแตงโมนี่ครับนี่ครับ ผมไปได้ความรู้มานะครับ เพิ่นบอกว่า ตอนเราไถนี่ครับสิปลูกนี่ครับเราควรสิรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะครับ หรือปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับ สิบห้า สิบห้านี่ครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนี่ครับในอัตรายี่สิบกิโลกรัมนะครับ ถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ครับผม จากนั้นล่ะครับพี่น้องครับเราก็มาไถ ไถดะนะครับ เพิ่นว่าไถดะนะครับ ไถกลบนี่แหละครับ แล้วก็ตากดินไว้ประมาณเจ็ดมื้อ ถึงสิบมื้อครับ บัดนี้เราก็มาย่อยดินนะครับ เราก็เฮ็ดให้มันมุ่นครับ ดินเฮ็ดให้ดินมุ่นนะครับ บัดนี้เราก็จั่งค่อยมายกร่องขึ้นนะครับจักหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยปลูกนะครับ พี่น้องครับบักแตงโมนี่มันมีอีกวิธีปลูกวิธีหนึ่งก็คือแบบหยดน้ำนะครับ แบบนั้นมันก็สิได้ผลผลิตหลายกว่า เพราะว่ามีน้ำครับ มีน้ำมันก็สิมีต้นใบรากอิหยังมันก็สิหลาย เครือมันก็สิหลาย หน่วยมันก็สิดกกว่า หน่วยก็สิใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดแบบแล้งครับ แบบรดน้ำเทื่อเดียวนะครับ ถ้าอยากได้หลายก็เอาเป็นแบบซั้นครับ แต่ว่าแบบนี้คือการลงทุนก็สิน้อยกว่าก็สิประหยัดกว่าครับผม แล้วบัดนี้พี่น้องเคล็ดลับในการเฮ็ดให้บักแตงโมนี่มันดกนะครับ ก็คือเรานี่เวลามันออกเครือมานี่เราต้องจัดเครือมันให้เป็นระเบียบเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันทับกันแล้วนี่ดอกมันก็สิถูกบังนะครับ แสงก็สิบ่ฮอด มันก็สิเป็นที่อยู่ของแมงของเพลี้ยต่างต่างนะครับ แล้วก็ถ้ามันออกมาจั่งซี้เครือไผเครือมัน มันก็สิผสมเกสรติดง่ายนะครับ แล้วบัดนี้ถ้าเราอยากได้หน่วยใหญ่นี่ก็อย่าให้มันดกหลายเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าดกหลายนี่ปุ๋ยบ่พอนี่หน่วยมันก็สิน้อยครับ เรานี่ก็สามารถช่วยมันผสมเกสรได้เด้อครับพี่น้อง โดยการเด็ดดอกตัวผู้แล้วก็ลิเอาก้าน ไอ้ เอากลีบมันออกนะครับ แล้วก็เอาแต่ตัวเกสรนี่ครับของดอกตัวผู้นะครับ ไปผสมกับดอกตัวแม่นะครับ แล้วก็เวลาที่ควรเฮ็ดก็คือเวลาประมาณหกโมงเช้าถึงสิบโมงครับผม อั่นบักแตงโมนี่นะครับ เพิ่นว่าถ้ามันติดดอกแล้วนี่นะครับ เป็นเครือออกมาออกดอกแล้วนี่นะครับ ดอกแรกเรานี่ให้เด็ดถิ้มครับ ให้เอาดอกสองดอกสามครับ หน่วยมันจั่งสิใหญ่ มันจั่งสิมีคุณภาพครับ อั่นดอกที่ว่าให้เด็ดถิ้มนี่มันดอกตัวแม่เด้อครับผม ย้ำเด้อครับพี่น้องอย่าให้ติดหน่วยหลายครับ ติดหลายมันก็ปุ๋ยบ่พอครับ คือจั่งเรากินข้าวนี่ล่ะครับ กับข้าวน้อยลูกหลายก็กินบ่อิ่มครับ ลูกน้อยแต่กับข้าวหลายก็เหลือครับพี่น้องครับ ก็ให้มีพอดีพอดีครับพี่น้องครับ อั่นเว้าเรื่องบักแตงโมนี่ครับ เพิ่นก็มักดินชื้นชื้นแหน่เดะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มักดินเปียกดินแฉะนะครับ พวกน้ำขังนี่แฮ่งบ่มักเลยเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ก่อนสิเก็บนี่พี่น้อง ควรสิงดให้น้ำสามมื้อนะครับ บักแตงโมมันจั่งสิหวานนะครับ ถ้าผู้ใดรดน้ำไปนี่ก็คือมันดูดน้ำหลายแล้วมันก็บ่ค่อยหวานนะครับพี่น้อง ต้องงดน้ำเพิ่นนะครับก่อนเก็บครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันที่ผมนำเสนอไปแล้วนี่นะครับ ให้ผมก็อยากให้พี่น้องได้คิดพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดตามเพิ่นดีบ่รึบ่ดีบ่เฮ็ดตามเพิ่นดีนะครับ เพราะว่าดินแต่ละหม้องน้ำแต่ละหม้องมันก็บ่คือกันนะครับ ให้คิดวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับก่อนสิพิจารณาเฮ็ดตามเพิ่นนะครับผม พี่น้องถ้าพี่น้องอยากสิมาเบิ่งสวนบักแตงโมครับ พิกัดก็อยู่นี่ครับ อุทุมพรนะครับ อยู่ระหว่างอุทุมพรกับห้วยทับทันนะครับผม ถ้าไปจากอุทุมพรไปห้วยทับทันนี่ครับ เพิ่นสิอยู่ซ้ายมือนะครับ ร้านของป้าเพิ่นนี่สวนของป้าเพิ่นนี่สิอยู่หม้องปากทางเข้าบ้านหนองหัวหมูครับผม พี่น้องผ่านไปไทมาก็แวะมาเบิ่งเด้อครับ มาช่วยอุดหนุนป้าเด้อครับเด้อ พี่น้องครับในระหว่างที่ผมเบิ่งสวนป้านะครับ มันก็สิเห็นทางหลังก็สิมีสวนบักแตงโมนะครับ เดี๋ยวก็สิลองไปแวะเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ สิได้ขายของเพิ่นแล้วเดะครับนี่ แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักสิลงไปจั่งใดก็บ่หาญลงครับ ย้านเพิ่นว่าลัก เอ๊ อยู่ไสน้อเจ้าของน้อ พอสิได้ถามเพิ่นแหน่นี่ เบิ่งติล่ะครับพี่น้องครับ โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง นี่ศรีสะเกษครับ เมืองคนมันนะครับ เบิ่งความมันของเพิ่น พู้น เอ้ย เทิงหอมเทิงบักแตงโมพี่น้องเอ้ย อีกอันหนึ่งก็อิหยังอะ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟเพิ่น ศรีสะเกษนี่มันอีหลีเด้อครับ ผู้ใดสิมาเป็นลูกเขยนี่ก็ต้องมันแหน่เด้อครับจักหน่อยหนึ่ง เคยขี้คร้านเพิ่นคือสิเบาเด้อครับพี่น้อง ว่านี่บาดหน้านี่ผมสิไปสวนอันไหนอีกก็ให้พี่น้องกดติดตามไว้เด้อครับผม สิได้หาคลิปดีดีมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อครับผม ขอบคุณหลายหลายครับ ขอบคุณครับ